ไม่ค่อยกลางเท่าไหร่พี่
<laughs> ปกติอยู่แล้วล่ะ <laughs> แต่กลางวันนี้คือ <laughs> ไม่ปกติ
เฮ้ยตอนเกตโรมันตอนเกตโรมันกลางวันนี้เหรอ
หมายถึงว่าให้กลาง
ใช่
ได้อยู่ได้พี่
ล่ามล่ามล่ามไปไหน
ไปจับปลา
พี่เอครับ รู้ชะตาตัวเองยัง
<laughs> ผมว่าผมเริ่มรู้แล้วนะ
ยืนได้ปะ
ชะตาที่ไม่อาจเลี่ยง
ยืนได้ไหม ฮะ
ยืนไม่ได้ลึกพี่ตรงเนี้ย
ลึกเหรอ
พี่เกคือชะตา
โอ้ย ห้อยติดคอ
พี่เกคือชะตาผู้ไม่อาจเลี่ยง <laughs> ก็คือชะตาผู้ไม่อาจเลี่ยง
ไป
มีมีหนึ่งวิธีเลย
ต่อต้น ได้เท่านี้นะครับหลังน้ำท่วมนะครับ ได้เท่านี้นะครับนะครับที่จากน้ำท่วมนะครับก็หว่านแหนะครับ
มา
นี่นะฮะ
หายมา
ดูนะครับว่าได้ปลาอะไรบ้างนะครับ